กลับมาเรียบร้อยกับ Music Gang by True Money นะครับยังอยู่กับผมเจมิกเจริญแซ่จู แล้วก็รวมไปถึงน้องน้ำนุ่นนะครับ แต่วันนี้หนึ่งวงที่ต้องบอกว่าเขาจะมาประกาศให้โลกรู้
อืม
ว่าชีวิตนี้เขาทำแต่งานอย่างเดียว no วันหยุดจ้ะ
จ้ะ
นี่คือ Lose Holiday สวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บสวัสดีคร
จริงๆแล้วเราก็อัยู่ในกลุ่มกับพวกพี่ๆเขาได้นะ
บ ทำไมอ่ะ
ก็ Lose Holiday ค่ะเออเราก็ไม่มีวันหยุด
ทำงานอย่างเดียว
ไม่เพราะว่าวันหยุดของเราเป็นวันทำงานมันก็เหมือนวันหยุดเพราะเราได้ทำในสิ่งที่เรารัก
โอ้โห น้ำตาไหลวะ <laughs> เดี๋ยวถามก่อน Lose Holiday เนี่ยเดี๋ยวก่อนจะมาถามชื่อวง ขอแนะนำตัวกันก่อน
อืม ใช่ค่ะ
มีใครชื่ออะไรกันบ้างน้องๆทางบ้านจะได้รู้จักนะครับ
อืม
เริ่มจาก
ผมโบอิ้งครับร้องนำครับ
พี่โบอิงนะคร
ค่ะพี่โบอิงนะ
ครับ
ับ
คะ
ผมไก่ครับตีกลองครับผม
พี่ไก่นะครับ มือกลองนะครับ
ครับ ผมมนครับกีตาร์ครับ
พี่มนต์กีตาร์นะครับ
กีตาร์
คิมครับกีตาร์เหมือนกันครับ
พี่คิมกีตาร์เหมือนกันและสุดท้าย
ตั้มครับเล่นเบสครับ
พี่ตั้มมือเบสนะครับ
อืม
แล้วก็แน่นอนนี่คือทั้งหมดของ Lose Holiday
ค่ะ ใช่
ชื่อ มันมาจากอะไรครับ
มันมาจากอย่างที่ พี่พิธีกรพูดไปเมื่อสักครู่ครับค่อนข้างที่แบบว่าพวกเราทำงานกันหมดทุกคนอะไรเงี้ย
ครับ
อืม
ไม่มีเวลาแม้กระทั่งพักผ่อนก็ยังไม่ค่อยมีเวลา
ไอ้ยา
แล้ว
บางทีแบบเสาร์อาทิตย์ก็ยังต้องทำงานอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย
เดี๋ยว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 
ที่บอกว่าไม่มีเวลางานคืองานอะไรทำไมคะทำไม
เดี๋ยว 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 ฉันรู้สึกว่ามันเป็นการ สร้างภาพ <laughs> ถามกันถามเจาะลึกก่อน ทั้งหมดนี้รวมตัวกันมานานหรือยังครับ
ก็ประมาณได้นะครับ2 ปีกว่าได้นะ
ปี 2 ปี
2 ปีกว่าแล้ว เริ่มต้นจากใครก่อน จากพี่บูอิง
ใช่ใช่ก็ทำงานอยู่ร้าน ร้านค้าร้านหนึ่งเนี่ย
บอกได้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 
อ๋อร้านบูมแมลงนะครับบูมแมลงขายดิใช่ขายของอยู่แล้ว
ไปทำหาทำอยู่ที่นั่น
เจอกับมนมือกีตาร์เนี่ยแหละเขามาเดินซื้อของในร้านอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ครับ
ลูกค้ากันเนี่ยนะ
ก็แบบสงสัยเอ้ยเราก็ไม่ได้เจอเขามาประมาณ10 กว่าปีได้นะ
เอ้า
อ๋อเอา
เคยเจอกันก่อนหน้านี้เหรอคะ
ก็เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถม
อ๋อ
สมัยประถมเลย
เจอปั๊บ
เจอปั๊บเฮ้ยนี่มันกมลคำแหงนี่หว่า
โอ้ แล้วสมัยเด็กๆต้องนำชื่อ
เอ้ยจริงๆทั้งชื่อแล้วก็นามสกุล
ชื่อจริง
ได้
เลย
ใช่
เด็กๆต้องเป็นอย่างนี้
จำเลขที่และจำตาได้ด้วยเออ
ครับ แล้ว
ก็เลยเดินเข้าไปทักเออไม่ทราบว่าใช่กมลคำแหงหรือเปล่า
เออ
เดี๋ยวเมื่ออีกคนหนึ่งจำอีกคนหนึ่งได้แต่เราต้อง
ค่ะ
ครับ
อยากรู้ว่ากมลกำแหงจะจำโบอิงได้หรือเปล่าจำ
อ้าวนี่มันธนากรคงพันธ์นี่
โอ้ย แม่นเลยนี่แสดงว่าเขารักกันจริงนะ
เดี๋ยว แล้วยังไง
แล้วยังไง
คุณเจอกันแล้วยังไง
ก็พูดคุยทาบทามแลกเปลี่ยนทัศนคติกันว่าเอ๊ะทำอะไรกันอยู่เป็นยังไงบ้างแล้วเราก็ชอบเล่นดนตรีด้วยอะไรเงี้ยจนมาเข้าเรื่องตรงนี้ว่าเอ้ย
อืม
มนเขาก็มีวงของเขาอยู่ ซึ่งตอนนั้นเขากำลังจะไปมีงานแต่งงานของญาติเขาอะไรสักอย่างเนี่ยเขาก็เลยมาทาบทามเราให้ไปร้องในงานแต่งงาน
ค่ะ
แนวนี้นะ
เออไม่ใช่เป็นเพลง
อ๋อตอนนั้นยังไม่ใช่แนว
เป็นเพลง
ยังเป็นแนวแบบ easy ใช่ไหมคะ
ใช่เป็นเพลงงานแต่งทั่วไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับครับ
ก็มาเริ่มซ้อมกัน พอซ้อมไปเสร็จก็มันมี
เริ่มทำงานด้วยกัน
ใช่ๆเริ่มทำงานด้วยกันปรากฏว่าเขาก็รู้ว่าเรา
อืม
มีอัลบั้มของตัวเองมาก่อนหน้านี้ทำแบบว่า
ครับ
underground มาอยู่เหมือนกันเขาเลยสนใจอยากจะขอลองฟังหน่อย
อืม
พอลองฟังปุ๊บแล้วชอบอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลยทาบทามให้มาร่วมงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือจุดเริ่มต้น
ถูกต้อง
สมาชิกอีก3คนมาได้ยังไงฮะ
เออ อันนี้พี่ไก่นะ
พี่ไก่
ครับผม
พี่ไก่พี่ไก่
ก็ตอนแรกผมจะอยู่กับอีกวงหนึ่งครับแล้วพอดีว่า
อืม
ก็ ยุบวงนั้นไปเพราะว่าแบบด้วยปัญหาบางอย่างอะไรเงี้ยครับ
เป็นธรรมดาของวัฏจักรวงดนตรี
ใช่
เออ
เนาะ
ก็เลยรู้จักพี่ของโบอิ้งอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็เลยแบบ
ค่ะ
ลองติดต่อกันดูว่าขอเพลงเขามาฟังอะไรเงี้ย
ว่าใช่แนวเราไหมฟังแล้วเราชอบหรือเปล่า
ใช่ลองฟังก่อนใช่เพราะพอฟังก็แล้ว
แล้ว
เพลงแม่งได้นี่หว่าอะไรเงี้ย
เออ
แบบฟังตอนแรกแล้วอยากแกะเลยอะไรเงี้ยก็เลยเพลงมันได้ก็เลยแบบ
อืม
ลองมาอยู่ดิอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยครับ
พอได้มาทำงานด้วยกันก็คลิกกันได้เหมือนกัน
ใช่
ทีนี้อีก2คน
ดูเหมือนเป็นน้องนะ
ตะคิมมายังไงตาตั้มมายังไงครับ
เออ
อ๋อผมเล่นกับพี่เขามาสมัยก่อนผมเป็นนักร้องวงพี่เขาครับ
อ๋อ
อ๋อ
แต่คราวนี้ ร้องไปร้องมามัน
เอ้ยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย
ไม่รุ่ง
ร้องนำ
เดี๋ยว
เพิ่งรู้เหมือนกัน
เดี๋ยว พวกคุณครับ2 ปีไม่เคยถามเลยเอ๊ะแกร้องเพลงได้หรือเปล่าไม่เคยถาม2 ปีที่อยู่ด้วยกันมาไม่เคยถามกันเลย
นี่เพิ่ง นี่เพิ่งมารู้เหมือนกันใช่ไหมคะว่าเขาเคยเป็นนักร้องมาก่อน
ใช่
นี่เซอร์ไพรส์มากเลยครับ
นี่เขาวากได้ด้วยนะเนี่ย
ว้า
อย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่ต้องน้ำนุ่นไม่ต้องจ้า
อ๋ออยากว่า
นะไม่เป็นไรเมื่อก่อนก็ร้องเพลง
ครับ
งั้นแสดงว่าร้องธรรมดาร้อง easy ธรรมดา
ครับ
อ๋อทีนี้ก็เลยเปลี่ยนจากตำแหน่งนักร้อง
มาเล่นเบส
กีตาร์ละกันเบสละกัน
อ๋อ
อ่า
นะครับ
ค่ะ
จบนะโอเคไม่ต้องไปรื้อฟื้นนะครับเรื่องร้องเพลงพี่คิมมาไงครับ
อ่า
ก็คนนี้ครับเขาเป็นคนชักชวนเข้ามา
อ๋อ
เพราะเมื่อก่อนผมประกวดดนตรีครับเมื่อก่อน
นี่
พายกีตาร์ไปเรียนอะไรอย่างนี้ แล้วคนนี้เขามาเห็นผมพายกีตาร์เขากำลังหามือกีตาร์อีกคนหนึ่งพอดีอะไรอย่างนี้ครับ
ก็เห็นอยู่แถว
ก็เลยชักชวนเข้ามา
จตุจักรครับนึกว่าไปเปิดหมวกอยู่
เดี๋ยวเห็นสะพายกีตาร์
ก็เลย ครับ
แค่เห็นสะพายกีตาร์
ครับ
ก็เลยไปชวนเลย
ครับก็ชวนครับตอนแรกนึกว่าเขาทำงานผู้เปิดหมวกอยู่ครับ
ใช่
เฮ้ย
ก็เลย
ไม่ใช่
อ๋อคิดว่าเขาเปิดหมวกในจตุจักรคิดว่า
อยากชวนเขามารวมวง
เล่ร่อนอยู่อย่างนี้
เออทั้งที่ยังไม่เห็นฝีมือเขา
ครับ
อ่ะไม่เป็นไรอย่าเล่ร่อนเลย
แต่ชวนเลย เออ
คิมมานี่เร็ว
มาแล้วมาแล้วอย่างเงี้ยเลย
<laughs> ตอนที่เขาชวนตอนแรก เชื่อไหมครับว่าไม่ได้มาหลอกลวงเราไม่มา
ก็เชื่อเขาเล่นก็ไปเล่นเลย
เพราะเป็นคนใจง่าย
ใจง่ายครับ
แล้วผมดูก่อน
ก่อนว่างครับว่างด้วย
รักคุณง่ายด้วย
ใช่
เอาเข้าเรื่องเลยครับรักคนง่ายเนี่ย เข้าเรื่องเลย อย่างนี้พอสมาชิกด้วยกันมารวมตัวกันแล้วในฐานะที่พี่โบอิงเป็นคนเริ่มต้น
ครับ
ทั้งหมดนี้ทำงานด้วยกันมา 2 ปีเป็นยังไงบ้างครับสำหรับทีมนี้
ก็รู้สึกว่าเลเวลก็ค่อนข้างที่ up ขึ้นไปเรื่อยๆ มีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของทุกคนขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมอีเวนต์อะไรอย่างเงี้ยต่างๆ
ครับ
ก็รู้สึกว่าสนุกมากขึ้นจนได้มาออกรายการนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอเค
ค่ะ
ทีนี้ทั้งหมดทั้งมวลในคำว่า Lose Holiday
เออ
อย่างชื่อวง
ครับ
ก่อนที่จะมาเป็น Lose Holiday ตอนที่เจอกันสองคนก่อน
เจอ
เล่นกันแบบว่านู่นตอนนั้นมีชื่อวงหรือยัง
ตอนนั้นยังนะรู้สึก
ยัง
ยัง
ยังไม่มีเลย
ยัง
นี่คือชื่อแรกเลยป่ะครับ
ชื่อแรกเลย
เออถ้าอย่างนั้น
ของเรา
คุณเล่นดนตรีกันมา คุณไม่เคยมีชื่อวงดนตรี
<laughs> แต่ว่าถ้าเป็นของแต่ละโปรเจกต์ก็มีกันอยู่อะไรเงี้ย
อ๋อเป็นโปรเจกต์พิเศษกันไป
อย่างผมก็มีอย่างพี่เขาก็มีอย่างน้องๆเขาก็มีอะไรอย่างนี้
อ๋อก่อนที่จะมารวมกัน
แล้วก่อนจะมาเป็น Lose Holiday มันเป็นอะไรพวกนั่งคิดกันไหมหรือว่าพี่โบอิงเป็นคนคิดชื่อนี้
ใช่ใช่
จบเลย
ก็รู้สึกแบบว่าเฮ้ยเวลาจะนัดซ้อมทำไมมันยากกันจังวะ
นี่ไงที่มา
พอโทรไปเฮ้ยติดงานอยู่ว่าอะไรอย่างเงี้ยเออ
ค่ะ
ก็เลยเป็นชื่อมา
ไม่ลงสักที
Holiday Holiday เฮ้ย Holiday โอเคเหมือนกันนะ และเราก็แต่งเพลงขึ้นมา I don't wanna lose you เหมือนกันก็เอาคำว่า lose มา
ก็เป็น Lose Holiday
ใช่
มันก็เลยคลิกพอดี
ใช่ มันก็อย่างที่เป็นความหมายอย่างที่พี่ๆเขาบอกจริงๆว่าเออไม่มีเวลา ไม่มีวันพักผ่อนไม่มีวันหยุดแม้แต่วันซ้อมยังไม่มี ก็เลยมาเป็น Lose Holiday
ใช่
ไงเออ
อันนั้นคือประชดไอ้วันซ้อมไม่มีน่ะประชดโทรไปไม่มากันสักที
เอาละ
ใช่
ที่นี่อยากทราบว่าแบบแล้วแนวเพลงล่ะคะ ในความถ้าเกิดว่าเราพูดว่าอ่าน Lose Holiday ปั๊บ เราจะคิดถึงแนวเพลงแนวไหน
ถ้าในคำจำกัดความของวงเราค่อนข้างที่จะอยู่ในหมวดอเมริกันร็อกนะครับ
อืม
เป็นร็อก
อเมริกันร็อกถ้าเกิดพูดชื่อนี้เนี่ย กลิ่นมันก็จะมานะแต่อยากให้เจาะลงไปหน่อยพี่มันจะเป็น
ใช่ใช่ เจาะ detail ลงไป
มันจะเป็น
ว่าเป็นยังไง
feel ไหนยังไง
ถ้าในเมืองนอกนี่วงประมาณวงอะไรนะพี่
วง Creed อะไรเงี้ย
คลีด
อ๋อเป็น Creed ไปเลย
Creed
มีกลิ่น
น้ำนุ่นชอบ
After Beat เลยประมาณนี้ครับ
เออมาแล้วยกมือมาแล้ว
เป็นท่า signature ของชาวร็อกเลย
นี่
ต้องวางไปด้วย
ชาวร็อก
ทีนี้จากที่เราเคยอยู่underground มาก่อน
ครับ
แล้วก็พอมามีวง
ครับ
แล้วก็ขึ้นมาบนดิน
ใช่
แฟนๆ กลุ่มของพี่โบอิงเองว่ายังไงบ้างสำหรับ Lose Holiday
ก็มีการก็เป็นข้อดีส่วนหนึ่งนะพี่ไก่ เพราะว่าแฟนๆ ของแต่ละวงที่โปรเจกต์นอกเหนือของพวกเราเนี่ยก็ตามมาฟังงานอันนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ของพี่ไก่ก็คือส่วนหนึ่ง
ใช่
ของพี่โบอิงก็คือส่วนหนึ่งของน้องๆที่มีวงมาก่อนก็ส่วนหนึ่งเหมือนกัน
อันนี้ก็จะได้แฟนๆ จากแถวหลังซอยพวกเขามาฟังด้วย
ไอ้ด้วยใช้หน้าตาในการหลอกล่อสาวๆมา
ฉันว่าจะไม่ถามแล้วเชียว ฉันขอถามอยู่ซอยอะไรกันครับ
ซอยอะไรคะ
ซอย
อ้ำครับอ้ำ
ซอยอ้ำ
ซอยพัชราภา
พัชราภา
ปล่อยอาย
แหม
อยู่ไหนวะ
เนาะ ไม่เครียดเนาะมีน้องๆ
อยู่ด้วยกันได้ไง
ตอนแรกๆก็รู้สึกว่าจะเครียดแต่ทำไมมันตลกกันจังวะ
มันก็เป็นสีสันไง
โอเคพูดถึงซิงเกิลดีกว่า
เนอะ ค่ะ
ออกขึ้นมาบนดินเรียบร้อยตอนนี้ทุกคนรู้จักแล้วกับ
ครับ
Lose Holiday
อืม
มีกี่ซิงเกิลแล้วให้เราฟังตอนนี้
ตอนนี้ก็ซิงเกิลแรกที่เราปล่อยกันไปนะ I don't wanna lose you ครับ
มาเป็นที่มาของชื่อวงด้วย
ใช่
ใช่ค่ะ
I don't wanna lose you แล้วก็กำลังจะปล่อยก็หน้ากาก
หน้ากากอีกเพลงหนึ่ง
ครับ MV
หน้ากากนี้
เป็น MV
อ๋อเดี๋ยวก่อนคือ I don't wanna lose you เนี่ยเรามี MV ให้ดูแล้วเรียบร้อย
ใช่
ใช่ใช่
ถูกต้องไหมฮะตอนนี้ก็หาดูได้ตาม
YouTube
YouTube ก็ได้
True Music ของเราก็มีใช่
YouTube นี่คือลงไปเรียบร้อย True Music ก็มี
True Music ของเราก็มีใช่
ทีนี้ซิงเกิลที่2เนี่ยคือหน้ากาก
หน้ากาก
ปล่อยแล้ว ใช่ไหมคะ
กำลัง
กำลังตัดต่ออยู่แต่ว่ากำลังจะปล่อยครับ
กำลังจะปล่อย โอเคงั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงซิงเกิลที่2กันตอนนี้พูดถึงซิงเกิลนี้ก่อน
ครับ
I don't wanna lose you
เออ
ความหมายมันคือยังไงพี่บุ๋ย
ถ้าพูดถึงความหมายของมันนะครับ
ตรงตามชื่อเพลงเลยหรือเปล่า
ใช่
ไม่อยากเสียไปหรือว่า
ใช่เพราะว่าถ้าพูดถึงเขาเรียกว่าอะไรทุกคนมีความรัก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราต้องรักเราต้องห่วงคนรักของเราเราก็ไม่อยากที่จะสูญเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ยครับทำใจไม่ได้ที่จะสูญเสียเขาไปอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจนอกเหนือจากเพลงนะพี่เจริญคือนางเอก MV
นั่น
ใครคะ
เป็น CJ ที่ผมทำงานอยู่ครับผม
ชิค
จาก Chic Channel
อ๋อ พี่ไก่เดินแบบอยู่ Chic Channel เหรอคะ
เย้
เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับแป๊บหนึ่งนะครับ
ทำไมอะคะ อ๋อฝ้ายใช่ไหม
ใช่ครับฝ้ายครับ
เคยเป็น GJ อยู่ G Square
อ๋อ
อ๋อเหรอน้องฝ้ายเหรอ
เคยมาทำพิธีกรอยู่ G Square ด้วยฝ้าย
อ๋อ
อ๋อ
ก็มีฝ้ายเข้ามาแบบทำให้แบบ music ดูดีขึ้นมาเลยครับผมตั้งแต่ได้เข้า
โอ้ ยเพลงก็เพราะอยู่แล้วด้วย
ก็นี่ไงถ้าเกิดพูดถึง Chic Channel เนี่ยก็จะมีฝ้ายแล้วก็มีจีดา
อ่า
จีดาก็อยู่ Chic Channel เหมือนกันแล้วก็ น้องนุ่นพอแล้วน้องนุ่นพอแล้วนะครับแล้วก็มีอีกหลายคนแต่ว่าทีนี้พี่ไก่รู้จักกับฝ้ายเพราะว่า
ก็ผมทำงานอยู่ที่ชิคครับเป็นช่างภาพอยู่ที่นั่นครับ
อืม
ตอนนี้ก็ยังทำอยู่เหมือนกัน
ทำอยู่ครับ
นี่ไง Lose Holiday ไงพี่
Root Holiday
ก็
แต่ของเขาหน้า loose อยู่นะ
ทำไมครับพี่
อยู่กับวงการนางแบบ
เป็นพี่จะมีเวลามาซ้อมไหมอ่ะ
ก็ตอนแรกที่ถ่าย
เออ
music นี้เราคิดกันอยู่ว่าจะเอาใครตอนแรกจะทาบทามให้พี่ไก่เป็นนางเอกมิวสิก
พี่ไก่สะบัดผมโชว์เลยค่ะ
เอาแล้วเอาแล้ว
ฝ้ายก็ฝ้ายเจอน้องไก่น้องไก่
ไม่แต่ว่าน้องฝ้ายนี่เขาน่ารักมากนะ
มากครับ
นี่คือพี่ไก่ทับทามอยู่นานไหมครับก่อนน้องเขาจะมาเล่น MV
เออ
ก็ทำงานด้วยกันมานานก็แบบคุยกันแป๊บเดียวแบบขอแรงเขามาหน่อยอะไรเงี้ยว่าเอออยากได้
เพลงนี้ให้ โอเคเลย
โอเคเลยครั้งเดียวคลิกเดียวเลยครับ
น้องฝ้ายนี่น่ารักอยู่แล้ว
มีแต่นางเอกไม่มีพระเอกใช่ไหมคะ
พระเอกก็อย่างเงี้ยครับ
อย่าสินั่งอยู่บนเตียงเล่นกีตาร์เมื่อกี้คุณเป็นใครล่ะ
เห็นแล้วแซวเล่น
กิ้งไปกิ้งมาอยู่บนเตียงเมื่อกี้น่ะ
ตอนแรกจะหาพระเอกคนอื่นครับแต่ว่าโบอิงไม่ยอม
จะเล่นเอง
ขอเอง
เพราะเราใช้สิทธิ์ในการเขียนบทเองอะไรเงี้ย
กำกับเอง
เพลงนี้มาเมื่อไหร่มาตั้งแต่สมัยที่
ไม่ใช่
ไม่ได้เป็น
Lose ไหมอะ ทำมานานมากแล้ว
นานมากแล้ว
จะเป็นเพลงแรกนี่เป็นโจโจ้ที่จะเล่นในวันนี้
ครับครับ
เพลงที่สองก็เป็นเพลงนี้
เอ้ยเดี๋ยว จะเล่นโจโจ้โจโจ้มายังไงครับ
ใช่ โจโจ้เป็นเพื่อนของผมครับ
แล้ว
ผมประทับใจในนิสัยของเขามาก นิสัยเขาค่อนข้างที่จะ ไปที่ไหนแล้วชอบความสร้างความเดือดร้อนให้เพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
พี่นั้นไม่เรียกไม่น่าจะเรียกว่าประทับใจไหม
<laughs> เราก็เลยหยิบยกประเด็นนี้มาแต่งเป็นเพลงมอบให้เขาไป จนทุกวันนี้ผมยังไม่ได้เจอเขาเลย เขาก็ไม่รู้ด้วย
แล้วพี่โจโจ้ไปทำอะไรอยู่คะตอนนี้
ผมไม่รู้ว่าเขายังมีชีวิตอยู่ไหมครับ
เอาละค่ะ
เดี๋ยวแป๊บ
ถ้าตอนนี้พี่โจโจ้ดูอยู่
คือฉัน กำลังคิดว่ามันจริงหรือเปล่าวะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงใช่ไหม
เดี๋ยว
<laughs> เรื่องจริงครับเรื่องจริง
คือทุกเพลงที่อยู่ในอัลบั้มคือแบบเป็นเรื่องจริงที่ Boeing แต่งขึ้นมานะครับเป็นเรื่อง
แสดงว่าโจโจ้คือหนึ่งในซิงเกิลนี้
ถูกต้อง
นะฮะ
ในอัลบั้มนี้
ใช่ครับใช่
แต่ว่ายังไม่ได้ถูกหยิบยกมาเป็นซิงเกิลแค่นั้นเองแต่จะเล่นให้ฟัง
ใช่ วันนี้
โอ้โชคดีจังเลย
ที่พวกเราจะได้ฟัง
ด่าโจโจ้ออกอากาศนะครับ คุณผู้ชมครับ
ถ้าเกิดว่าคุณโจโจ้ดูอยู่นะคะกรุณาติดต่อมาตามที่อยู่ที่ขึ้นทางด้านล่างนี้ ประกาศคนหาย
เพื่อนๆคิดถึงแต่งเป็นเพลงให้
ใช
อื่ม
โอเคโจโจ้หนึ่งเพลงแล้วก็เพลงที่สอง
ครับ เพลงที่สองที่สั่งกระต่าย
สังกะตาย
สั่งกระต่ายก็ เล่าถึงความหมายของอารมณ์ที่หมดอาลัยตายอยาก ในชีวิตนะครับ เพราะว่าเราก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะสังกะตายอยู่แล้วอะไรเงี้ยดูจากสมาชิกของแต่ละคนดูจากหน้าตา
ดูหน้าตาแต่ละคน
ไม่หมดอย่ามาหมดสิเพิ่งฟอร์มวงกันมา2
ก็ได้ <laughs>
ปีมาหมดอะไรเรา
เราก็ไม่อยากให้คนที่เขามีความหวังกับเราเนี่ยมา อมทุกข์มาอยู่กับเราจมแบบจมปักอะไรเงี้ยเราก็เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมาว่าสั่งกระต่ายอะไรเงี้ยครับ
เพื่อให้เขาจากเราไปหรือว่าเพื่อให้เขาทำใจรับเราได้
ทำใจรับเราได้กับสิ่งที่จะเกิดขึ้น
ทำใจเดี๋ยวนี้นะ
เธออยู่กับฉันเธอพร้อมที่จะลำบากกับฉันไหม
อ่า
เธอบอกว่าจะเซ็งกระตายกัน
ไม่แต่มันก็เป็นเพลงที่แบบ
ไม่ตายชื่อเพลงวะ
มันเป็นชีวิตที่แบบเกิดขึ้น
เดี๋ยว
ใช่ใช่
จริงๆได้กับเราไง
ทำไมเอาสองเพลงนี้มาเล่นล่ะครับในเมื่อสองเพลงนี้ไม่ได้เป็นซิงเกิลที่1กับซิงเกิลที่2เลยนะ
เพราะว่ามันหนักเพลงที่สองเนี่ยมันหนักมาก ก็เราก็ต้อง นึกถึงองค์ประกอบอะไรหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยพอเป็นอะคูสติกที่มันจะ matching กันไหม องค์ประกอบในการดีไซน์ดนตรีมันจะลงตัวกันไหมอะไรอย่างเงี้ยเราคิดว่า
กับการที่แบบมาออกรายการนี่เห็นไหม
ใช่เราก็
เขามีการเตรียมตัวนะคะไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยมันเล่นใส่ใส่ใส่ไม่ใช่มีการคิดมาล่วงหน้า
ใช่ครับ
โอ้ยดีจังเลย
เพลงไหนที่จะเหมาะ
งั้นแสดงว่าวันนี้เราจะได้ฟังแบบอะคูสติก
ถูกต้องครับ
เนี่ยพิเศษมาก
รู้ไหมผมชอบอะไร
ชอบอะไรคะ
ผมชอบวงที่เป็นอย่างเป็นร็อกอย่างร็อกหนักๆอย่างอเมริกันร็อกเลยแล้วมาเล่นอะคูสติก
แต่ เขาจะมีมุมน่ารักอีกมุม
เฮ้ยผมว่ามีเสน่ห์มากนะวันนี้ถือว่าคุณผู้ชมชาว
ใช่ครับ
Music Gang ที่ดูทั่วประเทศวันนี้คุณโชคดีมาก
ใช่ที่จะได้เห็นนะ
ที่จะได้ดูบรรยากาศแบบอะคูสติก เพราะวงนี้เนี่ยไปเล่นที่ไหนก็ตามเนี่ยจะอัดเต็มนะจ๊ะ
ใช่
ใส่เต็ม
ร้านพังมาแล้วก็เคยมี
น่ากลัว
พังเพราะอะไรคะ
เพราะไอ้โจโจ้ไงเพราะไอ้โจ
อ๋อมีโจโจ้ที่ไหนที่นั่น
ไม่ใช่ฉันพูดเล่น
อ้าวนะนี่ถามนิดนึงว่าตอนนี้นะคะพี่ๆมีได้รับการดูแล
ครับ
หรือว่าอยู่ใน
อยู่สังกัดไหนใครดูแลอยู่
ถ้าพูดว่าเป็นสังกัดคงไม่เชิงเป็นเขาเรียกว่าเป็น community ของกลุ่มศิลปินดีกว่า
เป็นบ้านดีกว่า
เป็นกลุ่มคนงี้ดีกว่าครับเป็นกลุ่มคนดนตรีที่แบบมารวม
ใช่ ใช่
ชื่อว่า
Bad Experience ครับ
Bad Experience
ใช่ครับ
Bad Experience
ประสบการณ์
ใช่
ที่
ไม่อยากแปลเลย
ประสบการณ์ที่มันดูดุดัน
อ๋อ
ไม่เลวร้ายนะจ๊ะดูดุดัน
อ๋อดูดุดัน
ฉันเก่งจังเลย
เออพี่สามารถแปลภาษาอังกฤษจากคำหนึงเป็นอีกคำหนึงได้พี่เก่งจริงค่ะ
อ่ะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงช่องทางการติดต่อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยดูจากเวลาแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องให้พี่ๆก็ไปเตรียมตัว
ใช่ ใช่
ในเรื่องการเล่นโชว์สดๆ2เพลง
สองเพลงที่นำมาฝาก
แต่ที่แน่ๆก่อน อันนี้คือ
คือเป็นอัลบั้มของเราแต่ออกมาล่วงหน้าก่อนเป็น edit
อ๋อกี่เพลงคะที่ตัดมา
ประมาณ
เราสักกี่เพลงครับ
เราไม่จำไม่ได้
8เพลง
โอ้นี่
นี่คือตัดมา 8 เพลง <laughs> นี่คุณแบบว่าตัดมาเป็นออเดอร์8เพลงเลยเหรอครับ
เป็น ออเดิร์ฟฟังกันก่อนอะไรอย่างงี้
โอ้ยพี่คะอย่างนี้อัลบั้มเต็มไม่100กว่าเพลงอะคะแข่งกัน
ว่าเต็มประมาณ5เพลงครับ
อะไรนะคะ
เดี๋ยวก่อนนี่คือ limited edition ผมใช้คำนี้ได้ไหมก็คือออกมาก่อนทำออกมาก่อน
ได้
ก็คือทำออกมาไม่
เพื่อแฟนเพลง
เพื่อแฟนเพลง อันนี้ก็คือไม่ได้เยอะมาก แล้วอัลบั้มเต็มจริง
เมื่อไหร่
เป็นความลับดีกว่า อุบไว้ก่อน
ๆ เอ้าอย่ามาความลับสิ นี่คุณออกทีวีอยู่นะคุณบอกประกาศให้โลกนู่นเอาแต่
ให้เรา
ยังไม่กำหนดยังไม่กำหนด
ใช่ยังไม่กำหนด
ยังไม่กำหนดเพราะมันยังไม่เสร็จสมบูรณ์หรือว่ายังอยากจะใส่อะไรลงไปอีกอันไหน
ใช่ เพราะว่าเรายังคิดว่าน่าจะมีเพลงอีกมากมายที่เราน่าจะคิดใหม่ ๆ มาเพื่อ
ก็นี่ไง
น่าจะใส่อะไรได้มากกว่านี้
ใช่
เขาจะทำเต็มไง
เอาง่ายๆ ผมสรุปง่ายๆ อันเนี้ยคือทำออกมาให้ฟังกันก่อน
เหมือนเป็นแบบเวอร์ชันแบบทำแบบ
ส่วน ส่วนเป็น demo คล้ายๆ demo ส่วนอัลบั้มหน้าจะมีอะไรปรับเปลี่ยน
demo
ใช่ เพราะว่าอันนี้มันจะมีเพลงเก่าจากสมัยที่อยู่จากวงต่างๆเงี้ย
มารวมด้วย
มารวมให้ด้วยเพราะเพื่อนๆเขา request กันมาเยอะมากอะไรเงี้ยเพราะว่า
อ่ะ งั้นโอเค
อยากได้เพลงนั้น
วันนี้
เราก็เลยมาใส่รวม
นี่วันนี้เราแจกหรือเปล่าเนี่ย
แจก
แจกได้
โอ้นี่แจก
ใช่
งั้นเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนนะ
เดี๋ยวติดตามนะคะสำหรับการร่วมลุ้นสนุกคำถามที่เราจะมาถามกัน
ใช่ ใช่
นะคะอ่ะ
อ่ะช่วงนี้เราไปให้ Lose Holiday ได้เตรียมตัวแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาคุยกันนะครับว่าช่องทางการติดต่อกับพวกเขา
เตรียมตัว
พูดคุยแลกเปลี่ยนแนวเพลงแบบอเมริกันร็อกกับพวกเขาเนี่ยจะมีช่องทางไหนบ้าง
ใช่นะคะ ซึ่งตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราไปชมมิวสิกวิดีโอของศิลปินที่จะมาสัปดาห์หน้า ปลานิลเต็มบ้าน
ปลานิลเต็มบ้าน
มาแน่นอนกับเพลงนี้เลยโลกส่วนตัว
เดี๋ยวนี้ชื่อวงก็จะเป็นอย่างนี้นะ Lose Holiday
ใช่ ปลานิลเต็มบ้าน
ปลานิลเต็มบ้านเต็มเมืองว่ะ เดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า Lose Holiday ตอนนี้ไปดูปลานิลเต็มบ้านกันก่อนครับ
ค่ะ
รับฉันไว้ในใจ ทำไม ถ้าในวันนั้นเธอไม่ได้ต้องการ และไม่ได้รักฉันจริงขนาดนั้น สร้างโลกเอาไว้ และทิ้งฉันไว้อยู่ที่ตรงนั้นเพียงลำพัง แล้วเธอก็เดินจากฉัน ไป โลกส่วนตัวของเธอมันสูงโลกส่วนตัวของเธอนั้นกว้างใหญ่ ให้ฉันต้องทำอย่างไรก็คงไม่เข้าใจเธอ พื้นที่มันมีกว้างตั้งเป็นล้านแต่ฉันเป็นจุดเล็กแค่เพียงนิดเดียวในใจ ดวงนั้น ของเธอ แต่ก่อนก็เคยคิดว่าจะช่วยกันดูแล ให้ความรักของเราสวยงาม แต่มันก็ไม่ได้เป็นไปแบบนั้น ช่วยแบ่งมาได้ไหม เวลาในโลกส่วนตัวของเธอที่แสนสำคัญ ฉันก็แค่อยากมีเธอในโลกของฉันเหมือนกัน โลกส่วนตัวของเธอมันสูงโลกส่วนตัวของเธอนั้นกว้างใหญ่ ที่ฉันคงทำอย่างไรก็คงไม่เข้าใจเธอ พื้นที่มันมีกว้างตั้งเป็นล้านแต่ฉันเป็นจุดเล็กแค่เพียงนิดเดียวในใจดวงนั้น ของเธอ
ปนินเต็มบ้าน
ดู <laughs> คุณผู้ชมครับซีดีแผ่นนี้เมื่อสักครู่นี้โชว์ให้ดูเรียบร้อยแล้วในนี้มีทั้งหมด8
ค่ะ
track ด้วยกัน
ใช่แล้ว
นะครับเป็น8 track ที่ทำออกมาให้กับแฟนๆได้
อืม
ชมแล้วก็ได้ติดตามกันก่อนย้ำเลยนะครับว่าเรามีทั้งหมด5รางวัลสำหรับวันนี้
อืม
5รางวัลนี้จะมอบให้กับใครก็ตามที่ตอบคำถามเรามาถูกเป็น5ข้อความแรก
ใช่แล้วค่ะกับคำถามของเราง่ายมากๆใครที่ติดตามนะคะการฟังสัมภาษณ์
เน้นจะตาย
โอ้ว่านางเอกมิวสิกวิดีโอของพี่ๆเขาเนี่ยชื่อเล่นว่าอะไร
ชื่อไก่ครับ
โอ้ไม่ใช่ค่ะอันนั้นพี่ไก่ของเรา
<laughs>
โอ้ยเนี่ยชื่ออะไรพิมพ์
ไม่ใช่
M เว้นวรรคคำตอบอ๋อ
พยายามหลอกล่อพยายามหลอกล่อพยายามหลอกล่อ
พยายามหลอกล่อพิมพ์ M เว้นวรรคตามด้วยคำตอบส่งมาที่ 4764800
ตอนนี้2เพลงสดๆในเวอร์ชันแบบอะคูสติกแต่ไม่ใช่อะคูสติกธรรมดา
ค่ะ ไม่จ้ะ
นี่เป็นครั้งแรกที่เป็นอะคูสติกแบบเล่นกันครบเครื่องดนตรีเลยนะครับ
ครบจริงค่ะ
เบสกีตาร์กลองทุกอย่างครบเหมือนเดิมแต่มาแบบอะคูสติก
โอ้โห
อยากรู้ว่าเป็นยังไงตอนนี้ขอเสียงปรบมือให้กับ Lose Holiday
เย้